อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากช่องนะฮะ อากาศเช้านี้ไม่มากครับ18องศาเท่านั้นเองครับ18ครับ8ครับ18ครับนี่ครับนี่ อย่าให้หมอเห็นนะครับนี่อาหารเช้าวันนี้ครับหนักกว่าครับ
เอ๊ะ
ปากช่อง18องศาครับอากาศดีมากครับอาหารเช้าของเราครับนี่ครับ นะครับร้อนร้อนฮะร้อนร้อน
ผมไปปีใหม่ที่เขาค้อกับบ้านนี่ชินแกผมนี่
นะฮะนี่นะครับ
3 คนที่กินเยอะๆหมดไป12 ขวด13 ขวด
นะครับ
ตอนเช้ามานับแล้วแบบโอ้โหมันเคยทำไปได้ไงวะ ไม่ใช่ว่าดีใจภูมิใจนะเสียใจนะเมื่อคืนนี้ทำไปได้ไงวะ
นี่ครับ นี่ครับปาท่องโก๋ไร้ไขมันฮะ
รีดจนไม่เหลือเป็นขี้หมูโล่งรีด
อ๋อใช้เตานั่น
ไม่ก็เอาซับก่อนแล้วก็
เตาอบ เตาลมออกลมอ่ะ
ไม่ก็เอากระดาษซับก่อนแล้วก็ไป
นี่ครับ
ไม่ต้องซับก็ได้เข้าเตาอบเลย
ร้อนร้อนครับร้อนร้อน
ซับบีบกระดาษติดน้ำมัน
กรอบเลย ไอ้เตาไอ้อบใช่ไหม
ใช่
นะฮะ
ที่บ้านมันมีทำไม่เป็นวะ
สลัดน้ำมัน
ไม่เคยทำ
ถึงเวลาชิมฮะ
แล้วก็สลัดน้ำมัน บีบแล้วบีบอีก
รสชาติมีรสชาติอยู่ในตัวนะกลิ่นดีมาก
นี่นั่งกินอยู่ชิมซาจุย ข้ามเรือเฟอร์รี่
ข้ามเรือที่บอกว่านั่นน่ะเจ้าที่อยู่อะไรอ่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวผมไป
ข้ามเรือเฟอร์รี่ไปฝั่งฮ่องกงอะนะ
ทานต่อนะฮะเดี๋ยวมีออกรอบครับ
อะไรว่าเดชทำไมอะนะร้านเล็กๆ
สวัสดีครับ วันนี้ มานำเสนอนี่ครับ จานเด็ดครับ ด้านนี้เป็นภาคร้อนนะฮะภาคร้อนเป็นบัวลอยตำสำรับของ ปากนังปากนังนี่เป็นร้านขายอาหารใต้นะฮะแต่นี่คือ เรียกอะไร signature dish ของหวานของเขานะฮะ เสิร์ฟกินรับทานกับนี่ฮะ เจ้าแห่งของเย็นคือไอศครีมกะทินะครับ rich มากๆ ถ้าเราไปทานที่ร้านเนี่ย ภาชนะบรรจุจะสวยงามมาก แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยไอติมกะทิ1สกู๊ป นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้ทานครับ เพราะว่า แป๊บๆเป็นหมดแป๊บๆเป็นหมดนะฮะ วันนี้เมื่อเช้าไปออกกำลังกายเดินผ่านที่ร้าน ก็เลยติดไม้ติดมือกลับบ้านครับนำเสนอฮะนำเสนอ ขออนุญาตนะครับ นะครับ แบ่งเลยนะครับนั่นเลย นี่น่าทานไหมครับสีครับ โอ้โหมะพร้าวเป็นมะพร้าวฮะ กะทิเป็นกะทิ อันนี้ยายโค้ชเห็นนะฮะ พังฮะเป็นภาษา นักคุมน้ำหนักว่าพัง อย่าให้โค้ชเห็นเด็ดขาดนะฮะ ครับเรียบร้อยฮะแบ่งปันมาแล้ว น่ารับทานมากนี่ฮะ โอ้โห นึกภาพนะครับเมื่อร้อนมาเจอเย็น ที่เด่นอยู่ตรงนี้ฮะ ตัว บัวลอยเนี่ยหนึบหนับเลย และไอติมกะทิก็ rich มาก เมื่อความมันของมะพร้าวที่ถึงมาเจอกัน เรียบร้อยฮะภาษาลดน้ำหนักเขาบอกพังฮะพัง ชิมครับ เอาละครับ ผมขออนุญาตไป enjoy ผมต่อ สวัสดีครับ